อันไหนที่หนูชอบกินมากที่สุด
อันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
ไม่รู้
อ้าว
แต่ว่ามัน
ทามานี่
ปลาแซลมอน
มีไข่
หยุดหยุดมาเจนเอาให้ฝั่งนี้
น่ะลูก อือหือมาเร็ว
ไปอยู่มา
มากินเร็วลูก
อร่อย
อือหือ อร่อยยังไงมั่ง ไหน กินยังไง
มันมีไข่อันนี้อ้า
คีบใกล้ๆสิลูกจะได้จับ
คีบเป็นเหรอเฮียหยีคีบเป็นเหรอ
ไม่เป็น
ไม่เป็น เอ้า เราจะกินยังไงอ่ะ
กินแบบนี้เลย
เจมินบอก เจมินมารับนี่เจมินเสียตังค์อีกแล้ว <laughs> เอาอย่าเละนะ กินดีๆอย่าเละ
นี่ทำที่เป็น
โอ้โห ทำไมทำเก่งอย่างนี้อ่ะ คีบได้ด้วยอ่ะ
คิด
คีบดีๆ คีบดีๆค่ะ คีบดีๆนะคะ โอ้โห เจมินอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรคะ
ยำแซลมอน
โอ้โห ยำแซลมอน อันนี้อันเท่าไหร่เนี่ย 90เหรอ
ทำไมมันแพงจังเลย
อยากกินอ่ะ
<laughs> อร่อยอ่ะ
ชิ้นละเท่าไหร่เนี่ยลูก
เออชิ้นเท่าไหร่
10 บาท
10 บาท <laughs> อันนี้ชิ้นละ30ใช่ไหม อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่
ชิ้นละบาบา
น้องทำไมทำอย่างนั้นเดี๋ยวแม่เทซอสให้ลูก
เละอีกแล้ว พี่ Yayee อย่าเละสิคะ
ทิชชู่ค่ะ
อย่าทำเละค่ะ พี่ Yayee ค่ะ กินดีๆนะคะ Tham พอแล้ว โอ้โห เอามาสต็อกไว้เยอะเลย พอแล้ว สต็อกเองอย่างเยอะ พอแล้ว Tham
ระวังอันนี้หกนะ
เออ กินให้หมดก่อน ค่อยหยิบ กินให้หมดก่อน ค่อยหยิบลูก ไหนมันอร่อยยังไงบอกหน่อย
จิ้มซอสแล้วมันก็อร่อย
ไหนจิ้มซอสให้ดูหน่อยเร็ว จิ้มซอสให้ดูหน่อยค่ะ
แป๊บนึงสิ
เอากินให้ดูหน่อยค่ะกินให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเทให้อีกคนนึง
มันเป็นยังไงคะ
มันจุ่มลงไปแล้ว
Tham เอ้ย Tham เอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
เค็มเค็ม
เค็มๆหรอ
อ่ะ
เค็มก็
เราไม่เห็นกินกับข้าวเลยอ่ะ
ไม่อยากกินข้าว
อ้าว ไม่อยากกินข้าว
อ้าว
กินแต่ปลาเหรอ โอ้โห มันไม่คาวเหรอลูก ไม่คาวเหรอ มันอร่อยยังไงอ่ะ มันอร่อยยังไง โอ้โห ดู Tham กิน
อ่ะช้อน
Tham หิวมากเลยเหรอ ไม่ในรสชาติเป็นไงเนี่ยบอกหน่อยเร็ว รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
รสชาติมันจะเหมือนกุ้ง
อ๋อ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
วิธีการกิน
อือหือ
วิธีการกินอย่างนี้
ไหนวิธีการกินเป็นยังไงคะ ไหน ไหน <laughs> เออ ได้ โอ้โห กิน อ๋อ กินทีละอย่างอะลูก เอาปลาใส่เข้าไปก่อน ค่อยกินข้าวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วน้ำซุปอ่ะ น้ำซุปกินไง
อือเหรอ
เออ มันเฮ้ยมันร้อนอย่างงี้กินได้เหรอลูก
เป่าด้วยนะลูก
เอาด้วยนะ <laughs> ไหนกินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ท่านผู้ชมที่ไหนเหรอ
โอ้โห อ้าวเขามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะ
Tham หนูหยุดก่อนอันนี้ของ Tham แน่นอนจิมีจองไว้ให้ Tham กินตรงนั้นให้หมดก่อนลูกหนูจะกินอันนี้เลยเหรอ
โอ้โห กินยั่วกินยั่ว
กินในนั้นก่อนก็ได้
อันนี้เฮียหยีมาที่ร้านไหนคะ มาที่ร้านไหน
บ้านซูชิ
ไข่หวาน
บ้านไข่หวาน
<laughs> ไข่หวานบ้านซูชิเหรอ
ไข่หวานบ้านซูชิ
แม่ก็ไม่รู้
บ้านอะไร
เอาบอกเพื่อนเร็ว ที่ไหนคะ <laughs>
ไข่หวานบ้านซูชิ
เออ อร่อยไหมคะ อันไหนอร่อยสุด
อร่อย อันนี้
อ๋อ
นี่ไงไข่หวาน
แล้วก็นี้
โอ้โห
นี่ไง
ชีสเนี่ยหยีชอบกินชีสอ่ะ
นี่ไงนี่ไงไข่หวานบ้านซูชิ
หยีชอบกินชีสเนี่ย
ใช่
อ่ะกินอันไหน อันไหนเป็นเมนูถัดไปคะ
อันนี้ละกัน
ไหนกินให้ดูหน่อยค่ะ กินให้ดูหน่อยค่ะ กินให้ดูหน่อยค่ะ
แบบนี้
เอาใช้มือเลยเหรอคะ
กินอะไร
ใช่มันหยิบยากอ่ะ
<laughs> อะไรทำใช้มือเลยเหรอ
ก็จิ้มจิ้มจิ้ม
อืมจิ้มจิ้มด้วย อือหือ อือหือ
อื
มันเค็มอยู่แล้วนะหยีจะกินเหรอกินกับข้าวอ่ะลูก
ดึงเอาออกมา
กินกับข้าวหน่อย
นี่สีส้ม
อืม
มันคืออะไรอะแม่
สีส้มเหรอ มันไข่ปลาไงลูก
อุ้ย
ไข่ปลา เป็นไข่ปลา
และ
ไม่เป็นไรหยี <laughs> ใช้ตะเกียบเดี๋ยวลูก ตายแล้วเหมือนหมาเลย <laughs> จะได้อะเยอร่อยใช่ไหม มันอร่อยใช่ไหม อือหือ มีเมนูแนะนำไหมหยีมีเมนูแนะนำมาลูก
หยีจะแนะนำแต่อย่างอันนี้เลย
อ๋อ แนะนำแต่อันนี้ใช่ไหม ไข่
กดไม่ลง
ไข่ปลาแซลมอนเหรอ
อืม
อือหือ
อ่ะอันนี้ชอบกิน
โอ้โห จะเป็นลมชิ้นละ30อ่ะ ถามหยี แล้วทามไม่กินแซลมอนเหรอ ทามไม่กินแซลมอนเหรอครับ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ แล้วหนูชอบกินอะไรครับ
ไข่ เออ
<laughs>
ไข่แล้วก็
เหรอ
ปูอัด
อ๋อ
แล้วก็
เออเออได้ไข่ละทามได้ไข่ละลูก
กุ้ง ทำกุ้งแล้วก็ชีส
กุ้งหลายอย่างมาก
โอ้โห
แค่นี้
โอ้โห โอ้โห อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อือหือ
อืม อืม
พอยัง อิ่มยัง พอก่อนเนาะ
อืม
เรา bye bye เพื่อนๆแค่นี้ก่อนดีไหม
ว่า
ดีไหมคะ เดี๋ยวยาหยีไปกินให้มันหมดก่อนนะคะ bye bye ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าใช่ไหมคะ
ได้ว่า
เออ